ตีหัวอูฐทำไมครับ มามาเอง จินนี่ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ สกาย เดินไหมลูกเดินไหมลูก
เดินไหม เดินเดินเดิน เดินเดินหาเรา
ไปล้างมือครับสกายล้างมือครับ ล้างมือครับ ล้างมือครับ <laughs>
แผ่นทำไมเนี่ยข้างหลังเนี่ยฮะ
อ๋อล้างมือเหรอลูก ล้างมือแล้วก็มาป้ายหน้าด้วย อย่าเกาะอย่าโดน หนักคะ โอ้สมบัติเยอะไง